นี่คือเมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่แค่หนึ่งคน มีการจัดการเลือกตั้งเองและเลือกตัวเองเป็นนายก โมโนไวได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่เล็กที่สุดในสหรัฐอเมริกา เนื่องจากที่นี่มีประชากรอาศัยอยู่เพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น ซึ่งเรื่องราวของเมืองนี้มีความน่าสนใจไม่น้อยครับ จริงๆ แล้วโมโนไวมีสถานะเป็นหมู่บ้านแบบ Incorporated Village ที่ได้รับการยอมรับและจัดขึ้นตามกฎหมายท้องถิ่น มีสิทธิ์ในการบริหารจัดการตนเอง จัดการเลือกตั้งเอง จัดเก็บภาษีเอง ดังนั้นสถานะของหมู่บ้านแห่งนี้จะเรียกว่าเป็นเมืองขนาดเล็กก็ไม่ผิดนักครับ โมโนไวถูกก่อตั้งขึ้นมาในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย โดยตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐเนแบรสกา ในช่วงรุ่งๆ หมู่บ้านแห่งนี้มีประชากรราว หนึ่งร้อยห้าสิบ คนครับ มีทั้งร้านค้า โรงเรียน ห้องสมุด โบสถ์ รวมถึงเส้นทางรถไฟที่ตัดผ่านพื้นที่นี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เส้นทางรถไฟได้ถูกเปลี่ยน ส่วนคนหนุ่มสาวก็ออกเดินทางไปหางานทำในเมืองใหญ่ หมู่บ้านก็ค่อยๆร้างผู้คน จนในปัจจุบัน หมู่บ้านแห่งนี้เหลือประชากรเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น เอลซี่ ไอเลอร์ หญิงชราวัย แปดสิบเก้า ปี คือประชากรเพียงคนเดียวที่อาศัยอยู่ที่นี่ หลังจากที่สามีของเธอจากไปในปี สองพันสี่ เธอเปิดบาร์ที่มีชื่อว่าโมโนไวทาเวิร์น ซึ่งถือว่าเป็นจุดนัดพบสำคัญสำหรับผู้คนจากต่างเมืองที่แวะเวียนมาท่องเที่ยวยังเมืองแห่งนี้ หลังสูญเสียสามี เอลซี่ได้สร้างห้องสมุดที่มีชื่อว่า Rudy's Library ตามชื่อสามีเพื่อเป็นเกียรติให้กับเขา โดยมีหนังสือกว่า ห้าพัน เล่มให้ผู้มาเยือนได้ยืมอ่าน นอกจากจะเป็นเจ้าของบาร์และบรรณารักษ์แล้ว เอลซี่ยังดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรี เป็นเสมียนเมือง และเหรัญญิก เรียกได้ว่าควบรวมทุกตำแหน่งเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ และด้วยสถานะความเป็นเมืองทำให้เธอยังต้องดำเนินการทางกฎหมายในเรื่องต่างๆ เช่น จัดการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีทุกปี โหวตเลือกตัวเอง เสนองบประมาณประจำปี ออกใบอนุญาตสุราและยาสูบ เพื่อส่งมอบให้กับตัวเธอเองที่เป็นเจ้าของบาร์